จังหวัดตราดติวเข้มผู้สูงอายุในพื้นที่อำเภอเมืองตราดเรื่องการจัดการอาหารปลอดภัย จังหวัดตราดจัดพิธีทำบุญเมืองเนื่องในโอกาสวันจัดงานวันตราดรำลึกครบรอบ หนึ่งร้อยสิบห้า ปี จังหวัดตราดติวเข้มผู้สูงอายุในพื้นที่อำเภอเมืองตราดเรื่องการจัดการอาหารปลอดภัยและสมุนไพรสำหรับผู้สูงอายุ ในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายณัฐพงษ์สงวนจิตรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานเปิดการอบรมผู้สูงอายุและผู้ดูแลผู้สูงอายุพร้อมทั้งบรรยายการนำธรรมะปฏิบัติ สู่ตำบลสร้างสุขในการอบรมผู้สูงอายุเรื่องการจัดการอาหารปลอดภัยและสมุนไพรสำหรับผู้สูงอายุซึ่งสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตราดเป็นเจ้าภาพจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีผู้สูงอายุชมรมผู้สูงอายุในพื้นที่อำเภอเมืองตราดจำนวนร้อยคนเข้าร่วมโครงการที่ห้องประชุมโรงแรมตราดซิตี้ตำบลวังกระแจอำเภอเมืองจังหวัดตราดทางนี้เนื่องจากปัจจุบันจังหวัดตราดได้ก้าวสู่สังคมสูงวัย โดยสมบูรณ์เนื่องจากมีผู้สูงอายุร้อยละยี่สิบของประชากรทั้งหมด ดังนั้นการดูแลผู้สูงอายุจึงเป็นเครื่องสำคัญซึ่งจังหวัดตราดได้สนับสนุนงบประมาณจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตราดเป็นเจ้าภาพดำเนินการจัดอบรมผู้สูงอายุเรื่องการจัดอาหารปลอดภัยและสมุนไพรสำหรับผู้สูงอายุเป็นหนึ่งกิจกรรมภายใต้โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการพัฒนาอาหารปลอดภัยจังหวัดตราดเพื่อการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพรองรับสังคมผู้สูงวัยในครั้งนี้ขึ้นทั้งนี้เพื่อให้เป้าหมายที่เข้าร่วมโครงการได้รับทราบการดูแลผู้สูงอายุทั้งทางกายใจและสังคมรวมทั้งการใช้ธรรมะนำไปสู่การขับเคลื่อนตำบลสร้างสุข สุขกายสุขใจสุขเงินเพื่อให้ผู้สูงอายุสามารถดำรงชีวิตได้ในสังคมอย่างปกติสุข จังหวัดตราดจัดพิธีทำบุญเมืองเนื่องในโอกาสวันจัดงานวันตราดรำลึกครบรอบ หนึ่งร้อยสิบห้า ปี ในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บริเวณศาลาร้อยปีตราดรำลึก หน้าศาลากลางจังหวัดตราดนายพิญโยประกอบผล ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานในพิธีทำบุญเมือง เนื่องในโอกาสวันจัดงานวันตราดรำลึกครบรอบ หนึ่งร้อยสิบห้า ปี เพื่อร่วมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า ที่ทรงดำเนินวิเทโสบายทางการเมือง นำเมืองตราดรอดพ้นจากการปกครองของฝรั่งเศสเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า หรือ หนึ่งร้อยสิบห้า ปีที่ผ่านมา สำหรับการจัดพิธีทำบุญเมืองในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อความเป็นสิริมงคลของจังหวัดตราดและประชาชนชาวตราด ซึ่งทางเทศบาลเมืองตราดยังได้โยงสายสิญจน์จากศาลาร้อยปีตราดรำลึก ไปรอบเขตเทศบาลเมืองตราดอย่างไรก็ตาม ทางจังหวัดได้เชิญชวนลูกหลานชาวตราดกลับบ้านเกิดมาร่วมงานโดยพร้อมเพรียงกัน ซึ่งจะมีพิธีงานวันตราดรำลึกครบรอบ หนึ่งร้อยสิบห้า ปีในวันพรุ่งนี้ เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กกต.ตราดย้ำเชิญชวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเตรียมออกใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรี เทศบาล สิบห้า แห่งในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้ ในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายเกษม จินโจ รองผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งประจำจังหวัดตราดเปิดเผยว่าตามที่ประกาศให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีพร้อมกันทั่วประเทศในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยจังหวัดตราดมีการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีในจังหวัดตราดรวม สิบห้า แห่ง แบ่งเป็นเทศบาลเมืองหนึ่งแห่ง เทศบาลตำบล สิบสี่ แห่ง ทั้งนี้ตามกฎหมายเลือกตั้งฉบับใหม่กำหนดให้มีการเลือกตั้งณหน่วยเลือกตั้งที่มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งมีรายชื่ออยู่ในระหว่างเวลา แปดนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา โดยผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งต้องมีสัญชาติไทย แต่บุคคลที่มีสัญชาติไทยโดยการเปลี่ยนแปลงสัญชาติ โดยการเปลี่ยนแปลงสัญชาติ ต้องใช้ ต้องได้สัญชาติมาแล้วไม่น้อยกว่า ห้า ปี มีอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีในวันเลือกตั้ง มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตเลือกตั้ง เป็นเวลาติดต่อไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปี นับถึงวันเลือกตั้ง คุณสมบัติอื่นตามที่กฎหมายว่าด้วยการจัดตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำหนดในส่วนของผู้มีเหตุจำเป็นไม่อาจใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ สามารถแจ้งได้ที่สำนักงานทะเบียนอำเภอหรือสำนักงานทะเบียนท้องถิ่นที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนวันเลือกตั้ง และระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ถึง สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังวันเลือกตั้ง สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดตราด จึงขอย้ำเตือนให้ประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเทศบาล เตรียมตัวออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้
รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง เจ็ด วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราด โทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัย โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
วันที่ สามสิบ ธันวาคม รศหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ประเทศไทยต้องยกเมืองตราดให้กับฝรั่งเศสไปปกครอง เพราะการล่าอาณานิคมของประเทศตะวันตก ที่ต้องการแผ่อำนาจการปกครองในขณะนั้น สร้างความเศร้าโศกให้กับประชาชนชาวเมืองตราดเป็นอย่างยิ่ง แต่โดยพระปรีชาบารมี ความสามารถ และวิเทโสบายขององค์พ่อหลวง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ ประเทศไทยจึงได้เมืองตราดกลับคืนมาจากการปกครองของฝรั่งเศสในปีรศหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม รศหนึ่งร้อยยี่สิบห้า แต่ประเทศไทยก็ต้องยอมเสียดินแดนให้กับฝรั่งเศสไปถึงสามเมือง คือเมืองเสมราช พระตะบอง ศรีโสพล เพื่อแลกเอาเมืองตราดกลับคืนมา รวมระยะเวลาที่เมืองตราดไปอยู่ในการปกครองของฝรั่งเศส สองปีกว่า และด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพ่อหลวงรัชกาลที่ห้า ที่ได้นำจังหวัดตราดกลับคืนมาสู่ประเทศไทยในครั้งนั้น นี่เองนายเจียนจินตกานนท์ สมาชิกสภาจังหวัดตราด ได้เสนอต่อที่ประชุมสภาจังหวัดตราด เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพัน ห้าร้อยสิบสี่ ที่นายกนกศักดิ์ วรรณกนก ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดในฐานะ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราด
ที่นายกนกศักด์
จึงขอจังหวัดตราดกำหนดให้
วรรณกนก ผู้ว่าราชการจังหวัดตราด
ในวันที่ยี่สิบสาม มีนาคมเป็นวันตราดรำลึกซึ่งที่ประชุมเห็นชอบจึงได้มีมติกำหนดให้มีการจัดงานวันตราดรำลึกขึ้นครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า สืบมาจนถึงปัจจุบันนี้ นับจากวันนั้นจนถึงวันนี้เป็นเวลาถึง หนึ่งร้อยสิบห้า ปี ที่จังหวัดตราดได้รับอิสรภาพคืนมาจากการปกครองของฝรั่งเศสซึ่งการจัดงานตราดรำลึกในแต่ละปีของจังหวัดตราด จะขึ้นอยู่กับผู้ว่าราชการจังหวัดตราดแต่ละคนจะจัดกิจกรรมเฉลิมฉลองการได้รับอิสรภาพของจังหวัดตราดแต่ในปีที่ครบรอบ เก้าสิบ ปี หรือพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด องค์การบริหารส่วนจังหวัดตราด นายวิเชียรทรัพย์เจริญ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราด ได้เข้ามารับผิดชอบจัดงานวันตราดรำลึกเป็นปีแรกโดยได้ใช้งบประมาณขององค์กรปกครองท้องถิ่นจังหวัดตราดร่วมกัน ซึ่งจะมีองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดจะเป็นผู้รับผิดชอบทั้งหมดและนับตั้งแต่นั้นมารูปแบบของการจัดงานตราดรำลึกก็เปลี่ยนแปลงไป ในปีครบรอบ หนึ่งร้อย ปี หรือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นายวิเชียรทรัพย์เจริญ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดได้ก่อสร้างอาคารร้อยปีตราดรำลึก เพื่อใช้เป็นอาคารประกอบการจัดกิจกรรมงานวันตราดรำลึกให้ยิ่งใหญ่กว่าทุกปี มีการแสดงแสงสีเสียงที่ยิ่งใหญ่อลังการกว่าทุกปี ในปีครบรอบ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปีตราดรำลึก สองพันห้าร้อยหกสิบ มีการจัดพิธีพุทธาภิเษกเหรียญรัชกาลที่ห้า รุ่น หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปีตราดรำลึก ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ สมเด็จพระวรรณรัตน์ เจ้าวาดวัดบวรนิเวศราชวรวิหารกรรมการมหาเถรสมาคม เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในพิธีพุทธาภิเษกเหรียญรัชกาลที่ห้า รุ่น หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปีตราดรำลึก โดยมีนายชนะเอี่ยมแสง ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์ และมีนายวิเชียรทรัพย์เจริญ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราด หัวหน้าส่วนราชการ รวมทั้งประชาชนในพื้นที่ ร่วมในพิธี ที่ศาลาร้อยปีตราดรำลึก ศาลากลางจังหวัดตราด สำหรับเหรียญที่ระลึกรัชกาลที่ห้า รุ่น หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปีตราดรำลึกจังหวัดตราด ได้จัดสร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ และพระปรีชาญาณของพระองค์ และในปีนี้ เป็นปีครบรอบ หนึ่งร้อยสิบห้า ปี การที่จังหวัดตราดได้รับอิสรภาพคืนจากฝรั่งเศส ทางจังหวัดตราดร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราด และองค์กรปกครองท้องถิ่นของจังหวัดตราด ได้จัดงานครั้งนี้ขึ้น ในหัวข้อ หนึ่งร้อยสิบห้า ปี ตราดรำลึก พระบารมีปกฟ้าป้องแผ่นดิน โดยกำหนดจัดงานการแสดงแสงสีเสียง อากาศยานบนท้องฟ้า โดยใช้โดรนบินในการแปลอักษร ซึ่งถือเป็นครั้งแรกในการจัดแสดงครั้งนี้ นายพิญโยประกอบผล ผู้ว่าราชการจังหวัดตราด กล่าวว่าการจัดงาน หนึ่งร้อยสิบห้า ปี วันตราดรำลึก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จังหวัดตราด ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราด ตลอดจนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ร่วมกันจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดตราด
ต่อมาในสมัย ของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่ มหาอำนาจทางยุโรปนะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศอังกฤษ ฮอลันดาโปรตุเกส สเปน และฝรั่งเศสนะครับ ประเทศเหล่านี้ต่าง ก็เข้าแสวงหาผลประโยชน์ โดยการล่านิคมเมืองขึ้น ในประเทศแถบเอเชียของเรา ประเทศไทยของเราก็เป็นประเทศหนึ่งนะครับที่ถูกคุกคาม จากประเทศมหาอำนาจทำให้หัวเมืองตราด ในอดีตเนี่ย ต้องอยู่ตกอยู่ภายใต้การครอบครองของ ประเทศฝรั่งเศสนะครับ พระองค์ทรงดำเนิน วิสาโชบายนะครับทางการเมือง ระหว่างประเทศ จนฝรั่งเศสจำเป็นต้องตกลงยินยอม ทำสัญญาคืนเมืองตราดนะครับกลับสู่ประเทศสยามจากอดีตถึงปัจจุบัน ทุกคนต่างก็ รู้สึกเทิดทูน ผูกพัน และสำนึกใน พระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ถือเอาวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ของทุกปี จัดงานวันตราดรำลึก
และในภาคค่ำ นายวิเชียรทรัพย์เจริญ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราด เปิดเผยว่า ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราด ได้ดำเนินการจัดการแสดงแสงสีเสียง อากาศยานบนท้องฟ้า หนึ่งร้อยสิบห้า ปีตราดรำลึก พระบารมีปกฟ้าป้องแผ่นดิน โดยจะมีอากาศยานไร้คนขับจำนวน หกสิบสี่ ตัว ร่วมแสดงบริเวณหน้าลานพระบรมราชานุสาวรีย์ รัชกาลที่ห้า
เป็นปีที่เราจะจัดอย่างยิ่งใหญ่ สิ่งที่ไม่เคยเกิด เช่นการแสดงแสงสีเสียงท่านคงทราบว่าแสงสีเสียงเนี่ยเริ่มมาตอนร้อยปีตราดรำลึก เพราะฉะนั้นในปีนี้ เราจึงจัดงานนะครับโดย เราจะมีนิทรรศการ ซึ่งจะได้ลูกหลาน ของ คนตราดได้ลงนิทรรศการทั้งมัธยม ทั้งประถม ทั้งโรงเรียนภาคเอกชนจะลงงานหมดนะครับ เพื่อจะให้พ่อได้เห็นว่า จากบัดนั้นถึงบัดนี้ นะครับ พี่ต้องเอาโดรนมาบิน ไม่งั้นมันจะเชยไป ก็เลยต้องใช้โดรนเราจึงเรียกว่าแสดงแสงเสียงอากาศยานบนท้องฟ้า เพราะนั้นท่านที่ไม่เคยดูท่านต้องมาครับ
ซึ่งห้วงเวลานานกว่า หนึ่งร้อยสิบห้า ปี ที่จังหวัดตราดและชาวตราดได้รับอิสรภาพ จากพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน ทำให้งานตราดรำลึกทุกปีมีความหมายถึงความกตัญญูที่ชาวตราดและองค์กรต่างๆทั้งภาครัฐภาคปกครองท้องถิ่นได้จัดงานครั้งนี้ขึ้นมาเพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่ชาวตราดไม่เคยลืมมาจนถึงวันนี้